It's time for an adventure.
The sun go down, trail is all around, and it's begun. We will fight till we see the sun.
I'll do my duty and keep you safe.
No more running or running away. Keep on fighting and fighting and die. Got a dream will survive.
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นไง คลิปเปิดตัวสุดจัดไปแล้วครับนะ ทุกคนเข้าใจไม่ผิดแล้วครับ ใช่ครับ ผมเติมครับนะ <laughs> ไม่ไหวครับนะ เพราะว่าเออผมจริงๆ ผมก็อยากได้ skin ของลูน่ามานานมากแล้วครับนะคุณผู้ชมคือสุ่มการ์ดตลอดครับนะ โดยที่เราไม่ต้องเติมนะครับนะ แต่ทำยังไงมันก็ไม่ได้สักทีครับ แล้วก็บวกกับระยะเวลาของมันเหลืออีกแค่ สาม วันกับอีก สิบ ชั่วโมงครับคุณผู้ชมมันจะหมดและมันจะหายไปนะครับนะ ทีเนี้ยพอเอ่อตั๋วบัตรที่มันเหลือเนี่ย ไปเปิด skin ของหมอหญิงเนี่ยปุ๊บทีเดียวแล้วมันได้เลยว่ะคุณผู้ชม และบัตรที่เหลือเนี่ยมันสามารถลดหย่อนเอ่อการเปิด skin ของลูน่าได้ด้วยครับนะ ทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดเออ เราไม่มี skin ตัวนี้สักทีวะเออแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วครับนะ ต่อไปก็จะเป็น skin แฮกคอร์ครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย เอ่อจำเป็นจะต้องเติมครับนะ ก็เลยใช้บริการ Gas Top Up ครับเขามีโปรโมชั่นเอ่อสำหรับ skin สอง ตัวละครนี้ครับนะ ทั้งลูน่าและก็เอ่อท็อกซิกนะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่า ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับคุณผู้ชม เพราะว่าอย่าลืมว่าตั๋วบัตรของเราเนี่ย มันเหมือนจะไม่มีให้เราทำอีเวนต์แล้วครับนะ แล้วถ้าตัว skin ของแฮกคอร์มาให้เราเปิดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยจะทำอีเวนต์มาให้เก็บบัตรสุ่มฟรีหรือเปล่าครับนะ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยเติมอย่างเดียวแน่นอนครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรโมชั่นนี้มันมีอ่าสามแบบให้เลือกนะครับนะ ก็ผมคิดว่าคุ้มครับนะ ถ้าเราเติมเก็บเหรียญไว้ถ้าแฮกคอร์มา skin ใหม่เนี่ย เติมปุ๊บคือจบเลยคุณผู้ชมนะ เปิดมายังไงก็ได้ครับนะ แล้วก็เหรียญที่เหลือเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะ skin ปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชม เออ เอาว่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ skin ลูน่ามากับปืนกัปตันชิบะครับนะนั่นคือ เอส จี ห้าห้าสอง เองคุณผู้ชม ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วครับนะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งและดุจัดและลั่นไวมากๆครับนะ เป็นเอ่อหนึ่งในสามของการติด meta ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกมนี้มานะครับนะ โอ้โห ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วมั้งเนอะเออไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว skin อ่ากัปตันชิบะเนี่ยเขาให้ อุปกรณ์อะไรกับตัวปืน เอส จี ห้าห้าสอง มาบ้างครับ Let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งอุปกรณ์เขาให้มาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากครับนะ ซึ่งผมมองว่าตัวปืนเนี้ยให้ muzzle มาค่อนข้างน่าสนใจครับ เป็น muzzle Sandstorm นะครับคุณผู้ชม ซึ่งสรรพคุณเขาเรารู้กันอยู่แล้วครับ มันจะลดแรงถีบแนวตั้งนะครับนะคุณผู้ชม แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาใส่มาเนี่ย Foregrip เนี่ยมันเป็นเอ่อ แซด เอฟ เอส จี Tactical ครับ บวก Control แล้วก็ Accuracy หน่อยเดียวเองนะ เออ แล้วก็ barrel มันมีอยู่อันเดียวครับ เอส จี ห้าห้าสอง Night Heavy นะครับนะคุณผู้ชมบวก Control แล้วก็บวกระยะและก็ความไวในการยิงนะครับ แล้วก็ตัว scope เนี่ยก็ติดมาเป็นเอ่อตัว เอช เอ เอ็ม อาร์ Combine นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวที่สามารถเล็งเอ่อซูมใน scope แล้วก็เล็ง dot ในตัว ทู in วัน ได้เลยครับนะ ดีมากครับสำหรับตัวนี้ ส่วนพันท้ายเขาใส่มาเป็น Shadow Buffer Tube ครับคุณผู้ชม บวก Handling เต็มหลอดเลยครับนะ สายวิ่งยิงอีกแล้วครับ ส่วน rear grip ก็ใส่มาเป็นเอ่อตัว Invasion Rear Grip ครับคุณผู้ชม magazine ใส่มาเป็น สามสิบ นัดครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่เหลือเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรมาให้เลยครับ ทั้ง pad แล้วก็เลเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่มีเลยครับคุณผู้ชม stat ที่ได้มาถามว่าค่อนข้างที่จะ balance ครับ แต่ความเสถียรนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เลยครับ ผมลองไปในสนามมาแล้วก็ค่อนข้างจะส่ายอยู่เหมือนกันครับนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องปรับแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ เพื่อให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมผมปรับแต่งมาประมาณนี้เลยครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Foregrip เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นตัว Secret Order Bevel ครับนะ ลดแรงถีบแนวนอนนะครับนะ แล้วก็ใส่เอ่อ bipod หรือขาทรายมาด้วยครับ อีกหนึ่งอันช่วงนี้ติดจัดครับบอกเลยนะ แล้วก็ตัว pad เนี่ยใส่เป็น Modular Handguard ครับ ทั้งหมด หก ชิ้นใส่เหมือนกันหมดเลยครับนะ แล้วก็พันท้ายผมเปลี่ยนเป็น Cardinal Advanced Combat Stock ครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้มันจะบวก Control แล้วก็ Stability ครับนะ ส่วน rear grip ผมเปลี่ยนมาเป็น เอ อาร์ More Rear Grip ครับนะ บวก Control แล้วก็ Stability อย่างละครึ่งหลอดนะครับ ส่วน magazine ก็ใส่เป็น สี่สิบห้า นัดครับ เพราะว่าปืนนี้ลั่นไวใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบ นัดไม่พอครับ อย่างที่บอกตดไม่ทันหายเหม็น เปลี่ยนแม็กอีกแล้วครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่า stat ภาพรวมสุดจัดประหลัดบอกครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับเวอร์วังอลังการ แต่ balancing นี่คือแบบว่าสุดจัด ผมบอกเลยครับนะ ในส่วนของด้าน calibrate ครับ barrel up เต็ม สอง หลอดเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะ ทางขวาสุดเลยครับ ส่วน foregrip ก็ Extra Control กับ Andesite Movement Speed ครับนะ อย่างละเต็มหลอดเหมือนกัน ส่วน rear grip ก็ Hip Fire Aim Speed ครับ แล้วก็ Extra Control ครับ ปืนนี้ไวอยู่แล้วครับนะคุณผู้ชม เพิ่มเอ่อ Hip Fire เข้าไปเนี่ยไวกว่าเดิมเยอะเลยครับ ส่วนพันท้ายก็เต็มหลอดทั้ง สอง หลอดเหมือนกันนะครับ Firing Stability นะครับ ความเสถียรในการยิง แล้วก็กั้นหายใจเพิ่มขึ้นระหว่างเล็งยิงครับคุณผู้ชม บอกเลยว่ากั้นหายใจแบบว่าหน้าแดงหน้าดำกันเลยทีเดียวนะ ได้นานจัด scope ไม่ซูมเช่นเดิมครับโพสปืนประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วปืนนี้เนี่ยมันแต่งยังไงมันก็นิ่งครับนะแต่ก็ลองเปลี่ยนวิถีในการเล่นของเราดูบ้างครับจะได้ไม่เบื่อจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจนะครับนะเออ เอาว่ะสวยงามครับคุณผู้ชมนะ skin ตัวชูโรงเลยตัวนี้จะไปครับห้าสิบเมตร เอาเรื่องร้อยเมตรล่ะ มันก็ไม่ได้นิ่งมากขนาดนั้นนะครับนะจริงๆถ้าบิวจริงๆมันก็จะนิ่งกว่านี้ครับแต่อันนี้เป็นเอ่อคงไว้ซึ่งความเดิมของ skin ที่เขาให้อุปกรณ์มาครับแต่นี่ก็ถือว่าสุดแล้วนะคุณผู้ชมโอเคจะไปทีนี้ scope เล็ก นิ่งจัดครับ นิ่งจัดครับผมนะ ได้อยู่เอาเรื่อง เออเอาว่ะถ้าตั้ง bipod ก็อย่างที่รู้กันครับ ตั้ง bipod สองร้อยเมตรนี่คือนิ่งกิบกิบอะผมว่านะ <laughs> โกงเกินเอาว่ะเออโอเคไปครับคุณผู้ชมไปดูสนามจริงกันว่า skin ชวัสสกายไลน์กับปืน เอส จี ห้าห้าสอง skin ชิบะมันจะรอดหรือจะร่วงครับชื่อยาวเกิน let's go ไปครับคุณผู้ชมด่านอุโมงค์ที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วนะครับนะเออเอาว่ะ ผมรู้สึกว่ามั่นใจในการใช้ปืนไม่มีเลเซอร์มากเลยครับคุณผู้ชมนะ <laughs> เพื่อนจะได้ไม่เห็นครับนะ ตั้งตั้งป้อมรอแล้วหวดตั้งป้อมรอแล้วหวด เออไปหนึ่งศพครับ เอาวะโผล่มาเด้ โผล่มา รออย่างใจเย็นบอกเลย โอ้โหนี่ สาดกล้องนี่อย่างไวอะบอกเลย นี่ล่ะโผล่แบบนี้ก็ตุยดิครับ เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง เอาวะขึ้นมาอีกแล้วเหรอเพื่อนเรียบร้อยเสร็จไปสอง เจ้าครับ เปิดแบบให้เพื่อนก่อนวู้ฮู้
I won't miss a beat.
อยู่ข้างในโอเคทีนี้เปลี่ยนธนูไฟฟ้าเป็น rebound เลยอัดเข้าไปข้างในครับมันต้องมีสักตัวแล้ววะ บุกเลยคุณผู้ชม น่าจะ เอาเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่แหละครับเปลี่ยน scope เป็น scope เล็กเปลี่ยนเป็น scope เป็น dot โอ้โห เพื่อนบังไม่งั้นได้อีกศพแล้วเนี่ย เอาโดนเหรอโดนเหรอโดนเหรอ เอาว่ะ ปาระเบิดก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าไป ตุ้มตุ้มโอ้โหไม่โดนเวยเนยเฉียวไปนิดนึง ลุยครับลุยต่อ เอาว่ะยึดอย่างไว
Smoke barrage ready.
ชิ่งครับโอ้ยไม่ไม่ชิ่งเหรอวะ ทำไมไม่ชิ่งวะ โอ้โหยึดอย่างไวครับผม สุดเกินทีมนี้ นี่ล่ะเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นเรียบร้อยครับผมหนึ่งศพเป็นของเรา คนต่อไปเชิญครับ คนต่อไปเชิญครับเรียบร้อย เชิญครับคนต่อไปเชิญครับอุ้ยอุ้ยโดนโดนโอ้โห เอาว่ะมีหมอมาช่วยโอ้โห มีหมอดีก็เหมือนมีอมตะครับบอกเลย วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอะไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอ กระโดดลงยิงหัวกระโดดลงไปยิงหัวเอาดิแลกดิแลกดิแลกดินี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> เจอปืนเฟรนช์ฟรายผมเป็นไงล่ะ เอาไฟส่องใส่หน้าไปที จับจะจัดบอกเลย นะครับ โอเคไปเลยวู้ฮู้ โอ้โหลงกลางดงเลยเว้ยเลย วางเกิด อยู่ไหนกันเอ่ยเผยตัวออกมา ผมมาดิผมมาดิ ผมมาครับผม ตรงนี้น่าจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน เกือบโดนละเมื่อกี้เห็นสไนตัวง วิ่งครับวิ่งเลย วิ่งเลย โหเพื่อนเพื่อนวิ่งไปข้างหน้าอย่างไวอ่ะ นี่แหละ ใส่ฟ้าไปกิน ฟึบ นี่แหละครับเรียบร้อยตุยดิครับตุยดิครับ ตุยดิครับ โอ้โห เอาวะนานทีผมจะเล่นเอ่อปืนแอสซาวกับสาย recon นะปกติผมจะเล่นพวก เอ็ม อาร์ หรือไม่ก็ เอส อาร์ ครับคุณผู้ชมนะ สาย snipe ซุ่มยิงอย่างเดียว นี่ล่ะนี่ล่ะโหเก็บยับยับเลยว่ะเฮ้ย ธนูสายฟ้าแบบเด้งๆชิบหายเด้งไปไหนวะ นี่แน่ชิงจากข้างบนมาเลยโอ้โหความแม่นนี่ไม่มีเลยบ้าเฮ้ย โอเคตั้ง bipod เลยแล้วหวดครับ ตั้ง bipod แล้วหวด โหวะ นี่ล่ะ โอ้ยไวว่ะไอตัวนั้นไวว่ะ แต่ตุยไปแล้วเพื่อนเก็บไปแล้ว นี่ล่ะไม่ทันได้กินหรอกครับผม เปิดแมป เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยเกือบเดท เอาวะ เอาดิเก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 าดิเออเอาดิกระสุนหมดแล้วด้วย เวยเนย นี่ไงเอาเฟรนช์ฟรายไปกินหนึ่งกระบอก <laughs> อุ้ยโดนโดน โอ้โหเฮ้ยหมอไม่มีใครมาวางกระสุนให้เลยเลยวะ มาครับหมอ
I need help!
ผมไม่อยากเกิดใหม่
I'm here! Help!
โอ้โหมาจูบเฉย <laughs> ให้มาช่วยเดี๋ยวมา จูบ
Pay for this!
เวละ เวละกูเดี๋ยวนะ กระสุนหมดจริงว่ะ เอาได้มาสี่สิบนัด นี่ล่ะ เฮ้ยทำอะไรเพื่อน
Tango down!
โอ้โหเรียบร้อยว่ะ วางเกิด มาโผล่มาลุยอย่างต่อเนื่อง เปิดแมป
Won't miss a beat!
โอ้โหอยู่เยอะในเราอะงั้นเอาระเบิดไปกิน นี่ล่ะ เรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับโอ้โห คิวแบบต่อเนื่อง คิวแบบต่อเนื่องคิวแบบต่อเนื่อง โอ้โห triple kill ลงสายฟ้าไป ฟุ๊บ เอาวะไม่โดนใครเลย รอและรอรอ สูงใกล้ๆมีปะมีปะล่ะ มีปะล่ะมีโผล่มาดิ มีก็โผล่มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้โห จังหวะเหมือนมีเสียงเรียกอยู่ในหัวครับปืนพกดิปืนพกดิปืนพกดิ <laughs> โอ้โหแต่นิ้วไม่ไปว่ะ หวะเกิดตรงนี้ เอาระเบิดไปกิน โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ นี่ล่ะนี่ล่ะไม่ไหวว่ะมุมไม่ดีเลย ข้างบนดีกว่าดีที่สุด เปิดแมป
For ambushes!
นี่ล่ะยิงกันเหลือเกินยิงกันเหลือเกินยิงกันเหลือเกินเอาดิครับ ไปไหนหมอหมอจะวิ่งไปไหน โอ้โหหมอ มึงห้อยพระอะไรเนี่ย <laughs> ผมว่าตรงนั้นนะมี ชัวร์ นั่นไงเอาดิเอาดิก็เอาดิ อะไรม้วนไปไหนอีหนูม้วนไปไหน ผมมา ออกมาเดี๋ยวอุโมงค์ไม่มีใครครับโอ้ตรงนี้โอ้ข้างหน้านี่เต็มเลย ลงไป ลงไปลงไปบู๊แหลกดีกว่า นี่ล่ะโอ้โห จังหวะปิงขึ้นให้ตายเหอะแหลกเฉย โอ้โหไอ้นี่มันเก่งเก่งจังหวะแหลกนี่หว่า
Help me! I need help! Now! Many thanks.
หัวลงไปยิงนี่ก็เรียกหัวลงไปยิงกระโดดลงไปยิงเลยครับผม หมันไส้ครับแก้แค้นคืน ไปลุยต่อ ลุยต่ออะไรเอียงตัวอะไรโอ้โหชิบหาย เหมือนจะยิงไม่เข้าเลย มาดิโผล่ปะ นี่ไงยัดรูยัดรู ยัดรูเอาดิโอ้โห คิวได้ว่ะแต่ไม่ใช่จากปืนนะจากธนูสายฟ้าแหละ ช่วยหน่อยดิ
I need a medic!
เออเอาว่ะ อ้าวโดนเหรอหรือยังไง จะช่วยไหมสรุป
Medic! I'm here! Hurry!
ไม่มีใครช่วยเลย เข้าหัวดิครับเข้าหัวดิครับ นี่แหละหมอโอ้โหกระสุนมันลั่นไวเกิน เรียบร้อย โอเค เปลี่ยนแม็กใหม่ เปลี่ยนแม็กใหม่แล้วหวด หมดอย่างไว หมดอย่างไว คิวยับยับหมดอย่างไวคิวยับยับ ขึ้นมาทำไมเพื่อน นี่ไงอ้วนเรียบร้อยดิครับ สีสัวยิงเหรอ วะ อ้าว ไม่เห็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่แน่นี่แน่ปักเข้าไปดิปักเข้าไปดิปักเข้าไปดิ อยู่ไหนวะ กดหัวเข้าไปเฮ้ยมันเด้ง <laughs> โอ้โหฉันลูกธนูเด้งเว้ยเนย มามา เดี๋ยวจะเฟรนช์ฟรายแล้วตอนนี้ นี่ล่ะโอ้โหกู คิดอะไรอยู่ <laughs> มุมนี้มันเป็นมุมอะไรที่แบบว่าดีมากนะ นี่แหละหมอขอเถอะ พี่ จุดบีหนึ่งยังโดนยึดคืนปะวะ ลุยต่อเลย ยิงทางนู้นดีกว่าเออ นี่เนี่ยชิงไปดิชิงไปดิโดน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 เอาโดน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 เอาไม่หนีไม่หนีเหรอ <laughs> ไม่หนีเฉยเอาว่ะ ชิงแบบหกสิบองศา เวเลยผิดเหลี่ยม นี่แน่ เอ้า โอ้โหจะรั่ว <laughs> จะรั่วเลยครับผมโอ้โห
Strategic beacon ready to deploy.
เอาว่ะยึดได้แล้ว แอบก่อน ไอ้จังหวะที่ผมปาระเบิดเมื่อกี้คุณผู้ชม ผมต้องบอกเลยว่าผมตายแบบนี้ตอนในแบบว่าเล่นใน โอ พี บ่อยมากเลย <laughs> เหลี่ยมมันเหลือนิดเดียวใช่ไหมเออมันโดนกำแพงเฉยเลยว่ะ วิ่งกันมันเลยนะเพื่อน ตามครับตาม เอาว่ะ เรียบร้อยปะเรียบร้อยปะโอเคเพื่อนเก็บเรียบร้อยครับเฮ้ยเฮ้ยโห เจอหนูเฉย ไปครับจำ จำแหลกจำแหลก มาพร้อมกับตัววางเกิดจัดไป เปิดแมปเข้าไปในรู โอ้โหเต็มเลยตรงนี้ เอาระเบิดไปดิครับตามด้วยธนูติดชิ่งติดชิ่งโดนไหมล่ะโดนป่ะ ไม่โดนใครเลยเหรอ ไม่โดนใครเลยได้ไงวะนี่แหละครับผมเสร็จไปสอง นี่เนี่ยชิ่งไปก่อน โดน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 เรียบร้อย นี่ล่ะนี่ล่ะ จริงๆปืนน่าจะมีหกสิบนัดนะหรือเจ็ดสิบนัดก็ได้มันไวเกินอ่ะมันหมดไวเกินกระสุน มาครับมาครับมาครับ วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม ครับ นี่ล่ะ โอ้โห สาดเข้าไปเลยสาดเข้าไปเลย นี่ตั้งใบพอร์ตข้างกล่องด้วยเป็นไง เถื่อนเถื่อนเกิน เรียบร้อย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นขอก่อนขอก่อนโอ้โห ดุดัน ดุดันจัดนี่ไงเปิดแมปเข้าไปข้างใน วิ่งไปไหนล่ะวิ่งไปไหนล่ะกระสุนหมดว่ะ <laughs> โอ้โหหมดไวเกิน ใส่ตลับใหม่แล้วก็ปาระเบิดเข้าไปข้างใน นี่ตั้งไฟพอร์ตตั้งไฟพอร์ตข้างกล่องครับ อยู่ไหนเอ่ย บุกเข้าไปเลยไหมเพื่อน ชิบหายระเบิด โอ้ย ตั้งไฟพอร์ตรอเลย ธนูสายฟ้า นี่ไงเอาเข้าไป มีปะล่ะ มีปะล่ะมีปะล่ะ โอ้โหอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ วางเกิดมันตรงนี้แหละ วางเกิดมันซะตรงนี้แหละวางเกิดมันซะตรงนี้แหละ เว้ยเลยเดี๋ยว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  โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ โอ้โห กำบังช่วยไว้ โดนปะล่ะโดนปะล่ะก็โดนปะล่ะเออก็โดนปะล่ะ นี่แน่ ชิงเลย ไม่มีใครเลยตรงนี้ หุ้ยโอ้โห มองไม่ทัน เอ้านึกว่าโดนข้างหน้าเวเนยโดนตุ๋ย วิ่งต่อครับวางเกิดอีกที เรียบร้อยดิ ไหนมีหรอ เอาแอบอยู่ในรูแอบอยู่ในรูเหรอ นี่เนี่ยยิงเข้าไปข้างในเลย ตายยังตายดิ เฮ้ยอะไรไม่โดนหรอกโอ้โหหลบทัน หลบแบบดิจิตอล รู้จักป่ะโอ้โหอยู่โคตรเยอะเลยโอ้ยชิบหายมันไม่ตายนี่หว่า โอ้เพื่อนมันยิงยังไงมึงวะ นี่เนี่ย ค่อยๆแง้ม อะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมือไปโดนคลิกขวาเวนเอ้ย มือพาตุยเวนจริง วิ่งเลย วิ่งต่อเลย เก็บกระสุนมา เข้าอุโมงค์ดีกว่าอุโมงค์มหาสนุก วิ่งครับวิ่งครับ เปิดแมป อยู่เยอะเหรออยู่เยอะเอาไปดิครับ ชิ่งไปดิ อุ้ยโดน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  เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นชิบหายระเบิดเวยเลยหันหลังให้ก่อน <laughs> ตุยตุย <laughs> โอ้ จะวิ่งผ่าก็โดนยิงตายผมว่าตายด้วยระเบิดดีกว่าเนอะเอออิสระดีครับเราเลือกตายได้นะคุณผู้ชม เอาวะ ยึดยากเหมือนกันนะเดือดจัดเลยอะตอนเนี้ย เรียบร้อยครับ นี่เนี่ยยืนจังก้ายิงเพลินเลยนะเพื่อน วางเกิดตรงนี้แหละอะมา เอาดิก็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 เอาดิเอาดิไม่แรงหรอกปืนอะแต่รัวไวครับ damage แค่สิบเก้าเองแต่เถื่อนเหลือเกินเถื่อนเหลือเกิน นี่แน่อยู่เยอะเหรอ ขอดูหน่อยอยู่ไหนวะ นี่ไงโอ้โหดูดิคุณผู้ชมคือมันนอนรอเราเลยอะโอ้โห โอ้แล้วคนนี้คือแบบน่าจะแค้นปะวะโอ้โห ตาแบบว่าจองล้างจองผากันนะ เอาวะคุณผู้ชมเฮ้ยผมอยากทิ้งนุกว่ะ ทิ้งนุกได้ยังวะ ยังเลยอะ ร้อย คนทิ้งนุกแล้ววะใครไม่รู้หนีก่อนแล้วกัน ใครเอ่ย อ้าวกูโดนเหรอเนี่ย ชิบหายแพ้เนี่ย ทำเป็นเล่นไปแพ้เนี่ย เวรแล้วเกิดไกลด้วย ชิบหายแล้วไง โอ้โหคิวอย่างเยอะจะมาแพ้เพราะ แบบนี้นะ เอาดิเอาดิ มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งไม่เห็นหรอก อยู่ไหนวะ แพ้แน่นอน แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ เน้นยิงอย่างเดียว
Trust me, I won't miss a beat.
มีปะ แล้วเพื่อนฝั่งเราคือมันไม่ทิ้งหนูนะ เออแปลกคนว่ะ โอ้โหกว่าจะตาย ไม่มีคนทิ้งแล้วมีคนทิ้งแล้ว ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ย เฮ้ยเพื่อนทิ้งว่ะเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งว่ะ แต่ไม่มีใครเข้ายึดเลย เวแล้วยังไงก็แพ้ว่ะดูทรงแล้วนี่นี่นี่โอ้โห สู้จนตัวตาย
Defense was stronger than expected. Fall back.
ตัวปืนก็ยังเออเถื่อนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม นะแต่ถ้าเอาบิวแบบว่าเน้นนิ่งยกช้าเนี่ยผมบอกเลย เป้านี่ไม่กระดิกเลยนะสำหรับปืน SG ห้าห้าสอง เนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปนะครับนะสำหรับเอ่อ SG ห้าห้าสอง ครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่า มันก็ meta แหละนะ meta จนแบบว่าโอ้โหมันกี่ซีซั่นแล้ววันเนี้ยมันก็ยังเป็นปืนยอดนิยมอีกหนึ่งกระบอกอยู่ดีครับนะคุณผู้ชมแล้วก็จริงๆอย่างที่บอกถ้าจะแต่งบิวให้มันแบบว่านิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันก็แต่งได้นะครับนะแต่มันก็มันก็จะเหมือนกระบอกอื่นๆที่ผมเคยแต่งนะครับนะก็เปลี่ยนแนวเป็นเออแนว balance บ้างครับนะก็สนุกดีเหมือนกันครับคุณผู้ชมโอเค part หน้าครับผมมีปืนหนึ่งกระบอกซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะเล่นมานานมากแล้วครับนะผมเคยเล่นไปครั้งหนึ่งก็คือคลิปแรกเลยที่เกี่ยวกับเกม Delta Force นั่นคือปืนเอ่อ sniper นะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่านานๆทีจะจับทีครับไม่รู้ยังแม่นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับนะ part หน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับนะว่าผมจะ kill ได้กี่ตัวสำหรับเอ่อปืน sniper นะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ